สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ เยือนคล็อปป์ครับกุนซือของ liverpool ครับหลังจากที่จบเกมที่หงแดงนะครับเปิดบ้านแอนฟิลด์นั้นชนะเฉือนเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในศึก Premier League เมื่อวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาครึ่งแรกนะครับของ liverpool เองเนี่ยโชคดีเล็กน้อยนะครับเพราะตั้งรับมากจนเกินไปแล้วก็ลงรับลึกซึ่งไม่ช่วยอะไรนะครับกับการลุ้นยิงประตูเลยแต่หลังจากนั้นครับเขาก็พยายามจะยิงประตูให้ได้ทั้งนี้นะครับนายใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้นะครับยังกล่าวได้ว่าถือว่าวอลฟานะครับกองหลังของเลสเตอร์นะครับโชคร้ายที่เข้าทำประตูตัวเองถึง2ครั้งครับส่วนครึ่งหลัง liverpool นะครับก็สามารถทำให้ดีขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีนักแต่ชัยชนะในเกมนี้สำคัญมากๆในช่วงเวลาแบบนี้โดยในเกมนี้นะครับเคนเนนเดเวอรี่ฮอนนะครับยิงให้กับเลสเตอร์นำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่นาทีที่4ครับแต่ฟาสเองเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่38แล้วก็45ทำให้ liverpool นะครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะด้วยสกอร์ 2-1 โอ้โหต้องบอกว่าเกมนี้นะครับวอลฟาร์คงจะฝันร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการทำเข้าประตูตัวเองนะครับซึ่ง2ครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะครับแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพครับของโรเจอร์เองแล้วก็นักเตะเองนะครับคิดว่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้วก็สามารถ เรียกกำลังใจนะครับและความมั่นใจนั้นกลับคืนมาเร็วๆนะครับสำหรับวอลฟาร์ของเราเอาละครับนี่คือการเด็กข่าวสารของเลสเตอร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ